ฮะ โอ้ยเพิ่นกับปอดเพิ่นกับปอดคือกันนั่นล่ะ
โทรหาอย่านั่งจะเกียร์ไปบ่ลง
ปวดขาปวดแข้ง
โทรหาเราเกียร์ไป
คือบ่โทรถามเราแน่เออ
คือบ่โทรถามข่าวเย่เนี่ย
เดี๋ยวแม่สิโทรถามมันอยู่มื้อแลง
โทรเดี๋ยวนี้แล้ว
เดี๋ยวกำลังสิถ่ายคลิปจะคลิปอยู่นี่
โอ้จักสิถ่ายคลิปนี่
ทำธรรมดาสิไลฟ์สดสวัสดีค่ะพี่น้อง ตอนนี้คุณแม่สุภาพมานั่งมัน แดดร่มลมตกอยู่สบายสบาย ผู้ใหญ่บ้านก็ไปวังหัน มานั่งอยู่โอนโลนซ่านี่ล่ะค่ะพี่น้องค่ะ จักสิยัง พี่น้องค่ะ ตอนนี้แม่สุภาพก็ลงมา ย่างเลาะ ริมบึงนี่แหละมัน แดดลมลมตกเย็นสบาย นั่น บรรยากาศสุดยอดเลยตอนเย็นนะคะ บ่าวตุ้ยกับเมื่อบ้านแล้ว มาตั้งแต่สวนไปเก็บอันมะเขือ ไปเก็บมะเขือมาไว้ให้กินกับลาบปลาว่าสิลาบปลาก็เลยบ่เฮ็ดดอกมื้ออื่น นี่ค่ะ มะเขือ มะเขือคืนกรอบค่ะพี่น้องยำแห้งบ่ได้ ยำแห้งบ่ได้ได้ยินเสียงหอดสี่แยกมันกรอบแห้ง โอ้ยมันหมานเน้อมันหมานเน้อ ข้าวแลงก็คือสิบ่กินดอกคันยาก็สิกินหม้อมาน่ะพี่น้อง คันยาก็สิกินหม้อมา โอ้ย ตอนเย็นไม่มีอะไรทำเลยจ้ะ ไม่มีอะไรทำเลยนะจ๊ะ แสดงว่า ผู้หนึ่งเข้ากันหนึ่งแล้ว ได้หนึ่งเขาอุ่นเขาไว้เนาะพี่น้องเนาะ เฮ้ย อืม วันนี้หยุด หยุดทำอาหารหนึ่งครั้ง หยุดทำอาหารหนึ่งวัน เพราะว่า เดี๋ยวคุณแม่สุภาพมานั่ง โอ้ย นางโอลุนซ่าค่ะพี่น้องค่ะ มันร้อน ชมบรรยากาศสุดยอดเลยค่ะ ตามนาด ปานาดสงสัยมาหาโคเล่ โคเล่แนวกินนะสิได้หยังกิน แม่บอกว่าคันบ่มีแนวกินก็เอาปลาไปไปหนึ่งไปหยังเพิ่นว่ามื้ออื่นยังสิมาลาบปลา ประมาณจักสองสามทุ่มโมงให้มาลาบปลายามมื้อเช้า โอ้ย ยามมื้อแลงคันอยากก็กินมาม่าคันบ่อยากก็แล้วไปเด้อค่ะพี่น้องเด้อ เอาพี่น้อง ขอบคุณพี่ขอบคุณน้องเด้อค่ะเด้อที่มาเบิ่ง อ่า เวลาคุณแม่ไปหันมานี่ไลฟ์สดแล้วก็ ช่วงนี้ก็บ่ได้ไลฟ์ดอกค่ะ คลิปอย่างเดียวนะคะ เพราะว่ามันค่ำ ค่ำแล้วคุณแม่ก็จะขึ้นบ้านแล้ว ก็ อาบน้ำอาบในแล้วเรียบร้อยนะคะ ผู้ใหญ่บ้านแล้วสิไปไสบุนั่น ผู้ใหญ่บ้านจะไปไสบุ จักหน่อยก็ขึ้นบ้านแล้วค่ะพี่น้อง ตอนนี้คุณแม่สุภาพมานั่งอยู่โอนโลนสา โอนโลนซา ไปเก็บบักเขือมาแล้ว เก็บบักเขือมาไว้ มื้ออื่นกะ จังลาบ มาลาบปลาให้อำนาจมาลาบปลาเนาะค่ะเนาะ แซ่บๆยั่วๆนัวๆ พี่น้องคะนอนหลับฝันดีเด้อมื้อแลง ผู้ใดได้กินข้าวแลงหยัง กับอันใดก็กินไปสักเกินพี่น้อง อุตสาเอา ช่วงนี้ช่วงอันตรายอยู่ในช่วงวิกฤตโควิดเนาะค่ะพี่น้อง ดูแลรักษาสุขภาพตัวเองเด้อค่ะเด้อ ว่าให้อยู่รอดปลอดภัยทุกคนทุกท่าน พี่น้องชาวไทยชาวทั่วโลกบ่ว่าสิเป็นในประเทศต่างประเทศเนาะค่ะ อยู่ไสก็ให้อดสาเอาเด้อค่ะเด้อ อดสาเอานะคะ ช่วงนี้ช่วงวิกฤตจักสิว่าจั่งใดผู้ใหญ่บ้านเลาสิไปไสบุผู้ใหญ่บ้านจะไปไหนอืมอดเอาเด้อค่ะพี่น้องเด้อในเมื่อเศรษฐกิจจั่งซี้ประมาณนี้เฮาก็ค่อยๆดูแลตัวเองให้เพื่อความอยู่รอดปลอดภัยเฮ็ดอันใดทำใดก็ให้เบิ่งกันแลกันไปเนาะค่ะเนาะเอาฝากพี่ฝากน้องให้เบิ่งดูแลสุขภาพเจ้าของเด้อค่ะเด้อพี่น้องทั่วโลกอ่าก็เป็นห่วงเนาะค่ะเนาะจักสิจักสิเฮ็ดจั่งใดเอาตามสถานการณ์บ้านเมืองว่าอยู่ประมาณใดกินประมาณใดเฮาก็ให้ดูแลเจ้าของเซฟเจ้าของไว้เด้อค่ะเด้อคันบ่จำเป็นก็เฮาก็บ่ไปเอ่อทั่วทีปทั่วแดนเฮาก็บ่ไปล่ะเฮาก็อยู่แบบสบายสบายอยู่รอดปลอดภัยให้พ้นจากโรคภัยไข้เจ็บขอภาวนาให้คุณพระศรีรัตนตรัยสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั่วโลกจงมาคุ้มครองพี่น้องบ่ว่าสิเป็นคุณแม่สุภาพหรือว่าทีมงานครอบครัวลูกหลานทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงหรือว่าพี่น้องทั่วโลกเนาะค่ะให้อยู่ดีมีแรงพ้นจากโรคภัยไข้เจ็บพ้นจากอ่าโควิดโควอยอย่าเจ็บอย่าจนเด้อค่ะเด้อให้มีแต่ความสุขความเจริญตลอดไปความเจ็บอย่าให้ได้ความไข้อย่าให้มีผู้ใหญ่บ้านสิไปไสเนาะ
ในบ้าน
สิไปในบ้านพะนะอันนี้บ่แม่นไลฟ์สดดอกค่ะพี่น้องเฮ็ดคลิปเออนั่น
เอาให้พี่น้องเบิ่งยัง
เออเฮ็ดคลิปซื่อๆบ่ได้
<laughs> ให้พี่น้องโอ้ยเฮ็ดคลิปติโอ
เออเฮ็ดคลิ้ปเฮ็ดคลิปเฮ็ดคลิปกลับกล้องบ่ได้
กลับกล้อง ฮะ
มันเป็นจั่งใดบุอันนี้มันกลับกล้องบ่ได้
โอ้โปรแกรมนี้กลับบ่ได้บ่
บ่
โอ้
มีแต่ถ่ายแล้วแล้วเลย
โอ้ย แล้วยังกินแลงก่อน
จักสิกินหยังที่แรกว่าสิลาบปลา
ฮะ ปลาชิลาปลา
แม่นบัดนี้เอาไปเอามามันดึกมันค่ำแล้วเลยสิข้าว
ก็เลยสิได้กินมาม่า
ก็เลยสิกินหม้อมา เลิกๆมาคันอยากก็สิหม้อมาอย่างเดียวค่ะ
โอ้โห
ก็เลยสิบ่อันนั้น มื้ออื่นเด้อจักสองจักสามโมง
เวลาก็
กว่าๆจังมาลาบปลา
หลับลา
เออปลา
อันนี้
ปลาที่คั่วไว้มื้อนี้ล่ะ
เอาไปใช้นี่ เจ้าของรถ
ของลูกก็ไปหาอยู่ทางพุ่น เดี๋ยวมื้ออื่นก็มาลาบปลากับบักเขือนั่นล่ะเก็บบักเขือมาแล้ว เขือบักทั่วก็เก็บมาแล้ว บักทั่วบักเขียก็มีพอได้กินอยู่
บักเขือ
เก็บมาแล้วก็มาล้างใส่กล่องไว้ เออ ผักอื่นเท่ากัน
บอกกับพี่น้องติเว้ากับพี่น้องผู้เดียวติว่าหั่น
แม่น
โอ
กับ้พี่น้องผู้เดียวบ่มีหมู่บ่มีคนคบ
บ่มีคนคบ
เออ
โอ้ย
เพิ่นย้านโควิด
<laughs> ต่างคนต่างไปมัน
เพิ่นย้านโควิดบัดนี้คนก็เลยบ่มีบ่าวตุ้ยก็เมื่อบ้านแล้วแม่ว่าให้เมื่อซะ
อ่า ครับ
อืมให้เมื่อบ้านซะมันดึกมัน ค่ำแล้วก็อยู่ไผอยู่มันกินไผกินมันแล้วก็แล้วไป ที่แรกว่าสิไปโดมพุ่นล่ะ ลุงโจจักว่ามาแต่ขอนแก่นบ่ทันมาบุ
จักหน่อยเขาก็สิบ่โทรเอิ้นบ่
จัก
หากเขาเอาแนวมาสู่กินเด้
อ่าบ่ฮู้แล้วคันดึกกับแม่ก็บ่ไป คันดึกก็ได้แม่บ่ไป เบิ่งก่อนพี่น้องถ้าแต่มื้ออื่นก็ ตื่นขึ้นมาก็จั่งหาแนวกินแนวอยากกินแล้วก็อยู่ตามสถานการณ์อยู่ตามวันเวลาเฮานี่ล่ะ
ครับ เอา จังว่ากันตัว
จั่งว่ากันติ
ครับ
เอามื้ออื่นจั่งว่ากันเนาะ
ครับ
อืมเอาคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้เด้อพี่น้องเด้อคลิปหน้าจั่งว่ากันใหม่เบิ่งแล้วก็ให้กดไลค์กดแชร์กดติดตามกด ซับสไครบ์ ใบบักกูดพร้อมทั้งหมากกะโลงนำช่องครัวลู่เพลิน
โบ
ของคุณแม่สุภาพนะคะ
จะแม่น
อืม บัดนี้ก็สิไปแล้วเด้บัดนี้ฮอดยามถึงเวลาสิไปมื้ออื่นจั่งมาใหม่
โพดโพบักโม่บักแตง
โพดโพบักโมบักแตงจวดจาดฟาดบึ้มพานะ
จวดจาด ฟาดบึม พันนะ
เอามาโลดเถาะเอามาโลดเถาะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ
<laughs> จวด